สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้เอาเจ้าปูดินมาฝึกครับผม กะทำเลกะเหมาะๆ พี่น้อง เป็นป่าช้าเก่าเนาะครับเนาะ เหมาะเหมาะพี่น้อง เดิ่นกว้างๆ ครับผม ทำเลเหมาะมากครับผม กะมื้อนี้กะว่าสิปักคืนลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นนกป่าลง แต่ว่าผมบ่ได้ปักคืนครับผม กะมีนกหาวอยู่ครับผม เอาพี่น้องมาลุ้นๆ นำกัน สิขันบ่บุ ออกป่าสามเทื่อสี่เทื่อนี่แหละครับผม นกใหม่เฮาเนาะครับเนาะ เป็นลูกออโต้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้อง แจ๋วเลยพี่น้อง นกใหม่ นกใหม่ โอ้ แจ๋วครับ แจ๋ว ตีไข่แตกเลยแล้วครับผม มาแล้วมื้อนี้ มาแล้วครับ นับได้เนาะครับเนาะ หนึ่งแต้มครับผม สำหรับนกฝึกมื้อนี้เนาะครับเนาะ อาจารย์ เจ้าปูดินก็จัดให้แล้วครับ เอาไปใกล้บ่ได้พี่น้อง นกเฮาใหม่ อายุก็น้อยแล้วสิย้านเนาะครับเนาะ ค่อยเล่นไป นี่ โอ้ ดีใจแล้วพี่น้องมื้อนี้ ออกฝึกสองสามมื้อนะครับเนาะ ก็จับเชลยแต้มแรกให้ครับผม เอาพี่น้อง แจ๋วเลย แจ๋ว แจ๋ว มื้อนั่นละ ตัวนั้นละ ที่ลงมื้อนั่นละ มื้อนี้ตัวนี้ มื้อนั้นเพิ่นลงมา ผมบ่ได้ปักคืนครับ แจ๋วเลย เอาเลยก็ลายงามอยู่พี่น้อง เฮ้ย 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 แจ๋ว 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 ครับผม ปูดินนะครับเนาะ ลูกชายออโต้ครับผม โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจะ นกเขาสิตื่น ยังนกน้อยอยู่ ดีใจครับ ดีใจ นกสองกุกว่าพี่น้องนี่ ครับผม เอา จวดจวด